ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่อุ้ยนะคะนะ กับปลาแห้งนะคะนะ หนูก็ได้ทอดไปวัดให้แม่อุ้ยนะคะ มื้อนี้มีปลาทอดกับแกงหน่อไม้กับขนมค่ะ ไปวัดมื้อนี้นะคะ มีแต่ไผมาใส่ต้นกันแล้วนะคะ มื้อนี้เป็นเงิน 100 บาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คุณหมอตุ้ยมาตอนเช้านะคะ แล้วก็ป้าน้อย แล้วก็ ค่ะ ตอนสายๆ นะ คนเขายังสิมาโลมกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ตะมอกเฝ้าถ่านะคะนะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็ของแม่อุ้ยฝากมาเมื่อวานนี้นะคะเด้อ ค่ะ เป็นผ้าห่ม แม่ตะมอกเปิดให้หน่อย มีดนะหัวหน้าเอามาปาด ค่ะ เดี๋ยวก็สิได้ไปวัดกันเนาะแม่อุ้ยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวให้ตะมอกเฝ้าถ่า เดี๋ยวมากะเฮากะ
ให้แม่กะเฝ้า น้องอีกเนาะ
ขอบคุณแม่อุ้ยเด้อค่ะเด้อ ตะบุมน้อยบอกล่วงหน้าแล้วว่าเป็นผ้าห่มผืนใหญ่ว่าซั่น โอ้ สวยๆ ค่ะแม่อุ้ย กราบขอบพระคุณแม่อุ้ยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นไว้เทิงเฮือนเด้อ มีสามสีด้วย สีแดง สีฟ้า สี อันนี้เขาเอิ้นสีอีหยังเกาะ
สีต้นด้าย
สีกะปินะคะ ค่ะ ขอบคุณแม่อุ้ยนะคะเด้อ กราบขอบพระคุณแม่อุ้ยเป็นอย่างสูงค่ะ ผืนใหญ่นะนี่ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ เราก็ไปวัดกันเนาะแม่อุ้ยเนาะ ไป ไปวัดกัน เดี๋ยวหนูจะไปแล้วเด้อ ไปด้วยไหม ค่ะ เดี๋ยวไปวัดกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ